ผมหา ref ยังไงบ้างตั้งแต่ต้นจนจบงานแบบนี้ ผมว่าหลายคนน่าจะเป็นเหมือนผม ตรงที่คือเวลาเรากระโดดเข้าไปวาดรูปแล้วเนี่ย แต่เรารู้สึกเหมือนว่ายังหา ref ไม่พอยังขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปนะครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยกลับไปเสียเวลากับการหา ref อีกในขณะที่เราทำงานแล้ว ก่อนอื่นเลยเนี่ยคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะวาดอะไรนะในที่นี้คือผมอยากจะวาด maid วาด maid แล้วก็เป็น โอ ซี ของเพื่อนผมเอง แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็มาหา ref โดย ref ของผมเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็น สี่ ประเภทด้วยกันนะครับหนึ่งเลยคือ Art Direction ผมอยากให้ลายเส้นของในรูปนี้เนี่ยมันเป็นแบบไหน ผมก็จะเอา reference มาแปะเอาไว้นะครับ ก็คือประมาณนี้ เวลาเรา render งานเวลาเราทับเส้นอะไรเนี่ยก็พยายามดู reference ตรงนี้ไปเป็นแบบนะครับสองคือ mood and tone ของภาพ เราอยากให้เอ่อโทนของงานเราอันเนี้ยมันไปในทิศทางไหนนะครับ ผมก็จะเอามาแปะ ส่วนตัวผมอยากจะให้มันออกมาแนวเซ็กซี่เซ็กซี่นิดหนึ่งนะครับสามคือ pose นะ ถ้าจะให้ดีด้วยเนี่ย มีแสงเงาไกลคร่าวๆด้วยก็จะดีนะครับ ส่วนตัวผมใช้ Magic Post นะครับ ผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิปนะ ใครสนใจก็ลองไปเล่นกันได้ และอย่างสุดท้ายเลยนะก็คือตัวละคร ถ้าสมมุติว่าตัวละครที่คุณจะวาดเนี่ยมันมี reference อยู่หรือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้ผมขอประกาศนิดนึงก็คือ ผมเปิดคอมมิชชั่นแล้วนะครับ ตอนนี้รับอยู่ ห้า คิว ราคาไม่แพงเลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งเปิดครั้งแรกด้วยแหละถ้าสนใจผมจะลิงก์อยู่หน้า Bio รายละเอียด อ่ะแล้วก็สามารถทักมาหาผมได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็อย่าลืม like sub แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าบ๊ายบาย